นี่การหาเสียงเนี่ยพูดตรงๆว่าบางครั้งก็มีการมามาลองของกับพ่อบางทีเอาเข้าไปตามดงตามอะไรแถวหนองขนานหนองว่าเขาไปลึกๆเนี่ย
อ่าพ่อต้องลงพื้นที่ถูกไหม
อ่าก็ไปหาเสียงดึกดึกดื่นดื่นไปกำลังตั้งเวทีหาเสียงมันก็มีบางคนก็ถือเอ็มมายิงเราพูดทีก็ยิงเอ็มทีปั้งเราพูดทีมก็ยิงเอ็มใส่ปั้งอยู่เงี้ย
ครับ แบบนี้เลย
มี
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เหตุการณ์นี้วันเจอพ่อปุ๊บนึกเรื่องนี้เลยนายบอเนี่ยวันนั้นอยู่ไหม
ครับ อ่า ครับ อ่าวันนั้นอยู่ไหมพ่อเลยบอกว่าเอางี้
พ่อว่าไง
<laughs> อย่าโกรธกูเลยนะกูบอกตรงๆเลยว่าวันนั้นถ้ามึงไข่เข้าไปมึงก็เจอมันเลยเพราะว่าพวงพระมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมึงลืมมองคนเราถ้าจะไปมันต้องมันลืมพวงพระเอาไว้ไงเพราะมันพระห้อยติดคอเนี่ย
อืม ครับ
แต่มันแฝงเอาไว้อยู่แต่ความฉงนใจมันไม่สังเกตถ้ามันเห็นพวงพระตรงนี้มันต้องรู้เลยว่ามึงคือหลบอยู่ในห้องนั้นแน่นอน <laughs> เลยบอกให้กูบอกตรงว่ากูโกหกมึง
ท่านว่าไงฮะ
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่ไปแล้วแล้วตอนนั้นมันกำลังโดนคดีด้วยแล้วก็ยังระหว่างประกันตัวมาสู้คดีด้วย
แล้วบวกกับเป็นสิบปีแล้วนะระยะเวลาจากหลังจากนั้น
เป็นสิบปีแล้วนะ ตอนหลังก็มาเที่ยวด้วยกันมาอะไรกินลุ่งกินเหล้าด้วยกันก็เลยลืมเรื่องนี้ไปนายบอยไม้ก็ตอนหลังก็ไปถูกจับคดียิงคนแล้วก็โดนคดีเก่าเข้าไปด้วยแล้วก็ถูกจับติดคุกนี่แหละมันเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เยาวชนได้รู้นะว่าเนี่ยการกระทำที่ทำไปแล้วเมื่อก้าวเข้าไปเนี่ยมันถอยหลังลำบากวงการนักเลงไม่ตายก็ติดคุก
ครับ แต่พ่ออ๊อดเนี่ยทำให้รู้ว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยาก
ลงยากใช่
แต่มันไม่จริงนะสำหรับพ่อเนี่ย
พ่อพ่อไม่ใช่คนไม่ใช่คนกล้านะ
ครับ
พ่อพูดได้เต็มปากเพราะว่าพ่อเป็นคนขี้ขลาดไงจึงได้ปรับตัวเพราะว่ารู้ว่าเดินต่อไปเนี่ยเรามีไอดอลต่างๆให้เราเห็นแล้วขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังไปไม่รอดประเภทนี้พ่อก็ได้คิดไต่ตองว่ากลับตัวดีกว่ามีชีวิตอยู่ดีกว่านะอย่าให้เป็นตำนานให้เขาเล่าถึงประวัติเราแต่เราตายแล้วเนี่ยไม่เอาดีกว่า
ครับ แต่คำว่าขี้ขลาดผมว่าไม่เหมาะสมกับพ่อนะ เพราะเรื่องพ่อเนี่ยคือว่าการเล่าเนี่ยมันเปรียบเทียบกับมือปืนเนี่ยนักเลงกับมือปืนเนี่ยอย่างอย่างพ่อที่ผ่านเรื่องที่เล่ามาในตั้งแต่ต้น
<laughs> ครับ ครับ
อี พี เป็นการยิงตัวตัวอย่างนี้ยิงกันซึ่งซึ่งหน้าแต่ถ้าเปรียบกับมือปืนอ่ะโอเคยังมีความที่แบบว่าเอ้ยซุ่มยิง
ส่วนหญิงใช่
ในความที่เอ้ยคุณอยู่ในที่มืดเออเหยื่ออยู่ที่แจ้ง
พูด เหยื่อนะอยู่ที่แจ้งถูกต้อง
อ่ะอย่างพ่อนี่คือซึ่งซึ่งหน้าเลยดวลกันแบบตัวต่อตัวก็มี
ไอ้พวกมือปืนนี่เคยยิงคนตายมาสามสี่ห้าศพนะพอไปมีเรื่องมีเรื่องอะไรนะเห็นแม่งหลบอยู่ก่อนหลบก่อนเพื่อนเลยเพราะอะไรเพราะฝ่ายนั้นมีปืนนะใจไม่ถึงเลยพวกเนี้ยแต่ถ้าหากว่าไปแอบซุ่มยิงคนหรือว่าอะไรนะหัวใจมันแน่หรือว่าคนไม่รู้ตัวไปถึงยิงโป้งเนี่ยมันทำได้ดีแต่เมื่อเหตุการณ์ที่ฝ่ายนู้นก็มีปืนเราก็มีปืนเนี่ยยิงกันปืนต่อปืนเนี่ยรู้สึกใจไม่ค่อยเต็มร้อย
ครับ อืม ครับ อ๋อซึ่งพ่อก็เคย เจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วใช่ไหมฮะ
เจอก็ไอ้บอยไม้เนี่ยเคยไปกับพ่อไปเจอด่านหน่อยขี้เยี่ยวแตกหมดขนาดมันยิงคนตายไม่รู้เท่าไหร่วันนั้นพ่อพอดีพี่พ่อจะไปทางไปเล่นที่บ่อนพญาครุฑที่ของตันเนี่ยเอามานั่งรถไปด้วยไปเจอด่านหน่อยเดียวแม่งนั่งตัวสั่นไอ้บอยไม้เนี่ยนั่งเยี่ยวแตกเลยเฮ้ยทำไมบอกกูแฉะๆโอ้โหนี่มึงฆ่าคนมาขนาดไหนเนี่ยอะไรวะแค่ด่านแค่นี้มึง
ครับ ครับ เบาะแฉะเลยเหรอพ่อ
เบาะแฉะเลย
โอ้โห
ไอ้บอยไม้เนี่ยที่พ่อช่วยพ่อรักมันเนี่ยเล่ากัน
เหงื่อแตกหรือเปล่าพ่อ
ไม่เหงื่ออะไรเยี่ยวเลยผสม
สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
เล่าอะไรฟังอย่างนะลูกตอนที่พ่อจะไปลงสจเพชรบุรีตอนนั้นพ่อทำครัวมาน้ำนะ
ครับ
พ่อจะไปลงสจเพชรบุรีพวกเพื่อนเพื่อนพ่อเนี่ยมันก็เป็นขาใหญ่แต่ละแต่ละมุมเมืองของจังหวัดเพชรและเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมุมนั้นเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ตรงนี้เบอร์หนึ่งเพราะว่ามันเคยเดินตามหลังพ่อมามีอยู่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆในสจลักษณ์นามสกุลอยู่สุขโตมาด้วยกัน
อ่า โตมาด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่เล็กเลย
แต่ก็เล็กเลยเรียนหนังสือที่เดียวกันเลยปีเดียวกันด้วยสจลักษณ์เนี่ยจริงๆอะนะมันเป็นหลานของท่านจองชัยเที่ยงธรรม
เที่ยงธรรม
พูดได้เลยเพราะว่าเป็นหลานที่รักของท่านจองชัยท่านจองชัยท่านเป็นคนเมตตาดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้ท่านก็รักเอ็นดูสจลักษณ์เป็นอย่างดีสจลักษณ์เนี่ยเขาบอกเหมือนกันว่าเขาจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยเพื่อไปลงสจ
แล้วเดิมทีเนี่ยท่านสจลักษณ์นี่คือเป็นคนจังหวัดอะไรพ่อ
เพชรบุรีครับ
อ๋อเป็นคนเพชรบุรี
ครับเป็นคนเพชรครับและไม่เคยไปเลยนะมันมันแน่มากนะ
ครับ
ไม่เคยรู้จักจังหวัดเลยไม่เคยไปเออแต่มันไปสมัครแล้วได้เลยอ่ะ
อืม อืม สมัยแรก
สมัยแรก
เพราะอะไรอ่ะเขาถึงชนะการเลือกตั้งสจ
เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นบารมีเขามากกว่าคนหนุนหลังเขาดีดันสจลักษณ์ขึ้นมาเป็นสจส่วนพ่อก็สมัยแรกก็ได้เลยเหมือนกันก็เออดีใจบางทีไปเจอในช่องทำเนียบกันก็โอเค
ครับ
ยังเจอหมดสจลักษณ์แล้วก็ไอ้แดงโคกปีบนี่ชุดเดียวกันเลย
อืม แดงโคกปีบ
นั่น
คือพ่อก็เจอแล้วก็แล้วก็สัมผัสกันด้วย
ล็อตเดียวกันหมดล็อตเดียวกันหมด
ที่พ่อเอ่ยชื่อมาเนี่ยนะถ้าใครศึกษาหรือใครชอบในการที่เอ่อวงการนักเลงวงการมือปืนคือจะรู้เลยนะว่าชื่อที่พ่อเอ่ยมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจนมาถึงเนี่ยแดงโคกปีบเนี่ยเป็นตำนานกันหมดเลยนะครับ
ใช่ เป็นสจรุ่นเดียวกันเลย
อ่าสจลักษณ์ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนโตมาตั้งแต่เด็กพ่อก็ตอนนั้นพ่อเป็นสจที่เพชรบุรีเหมือนกัน
เพชรบุรีเขตอำเภอเมือง
ความเป็นสจอ๊อดเนี่ยเป็นมายังไงอะไรไงเอาเอาสจลักษณ์ก่อนครับเพราะว่าเพราะว่าพูดถึงท่านสจลักษณ์อยู่
อาสจลักษณ์จ้ะ สจลักษณ์เขาก็ลักษณะของเขามันเป็นคนอัธยาศัยดีพอขึ้นมาจากเพชรบุรีเนี่ยมันก็มาเปิดเป็น store ขายเป็น store ขายเหล้าแต่ว่าสจลักษณ์มันค่อนข้างจะติดเล่นการพนันไอ้ส่วนพ่อก็ไม่ชอบเท่าไหร่เพราะชอบกินมากกว่าชอบกินเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็อยู่กรุงเทพเขาก็ไปเดินเขาก็เข้าบ่อนเล่นส่วนพ่อก็เที่ยวในวงการบันเทิงอะไรประเภทนี้ชอบอย่างงี้
อืม ครับ ครับผม
ชอบแตกต่างกันไปเขาอยู่มาวันหนึ่งเขาก็มาหาผมเขามาพูดว่าอ๊อดพอดีมันมีงานมางานหนึ่งแถวจันทบุรีอ่ะ
อืม
สจคนหนึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลมากในจันทบุรี
ในจันทบุรีครับ
จันทบุรีสจคนนี้นะครับเอ่ยมาก็คนก็รู้จักอะแต่อย่าไปเอ่ยแกเพราะแกก็ยังมีชีวิตอยู่
ก็ยังมีชีวิตอยู่
นะครับก็ทุกวันนี้กับบารมีแกดีแกใครทำก็ไม่สามารถทำแกได้ชุดเพชรขึ้นไปหลายชุดเท่าที่ผมรู้นะก็จะผ่านมาหาผมก่อนมาหาผมผมก็ให้ตังค์มันก็ถามมึงจะไปไหนกันขึ้นจันทร์ขึ้นจันทร์เอ๊ะมันมากันหลายชุดทำไมมึงจะขึ้นจันทบุรีผลที่สุดงานนี้ทุกคนที่ขึ้นไปก็ทำอะไรไม่ได้แต่ผมไม่ร่วมกระบวนการด้วยนะและผมก็ไม่รับรู้อะไรเขาด้วยหรือว่าส่งเสริมให้เขาไปไปฆ่าสจคนนี้ด้วยไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะเพียงแต่ผ่านมาใครมาหาผม
ครับ ครับ ครับพ่อ ครับ
ผมมีตังค์ผมก็ให้ไป
ครับ
ค่าบุหรี่ค่าน้ำมันไปอะไรเงี้ยเราก็ให้ช่วยเหลือไปตามแบบน้ำใจของเราแต่เราก็ไม่ถามนะว่ามึงจะไปจัดการใครเงี้ยเราไม่ได้ทำไม่ได้ไปร่วมกระบวนการใดๆด้วยทั้งสิ้น
พ่อจะไม่ลงรายละเอียด แต่เพราะอะไรครับพ่อยกบรรดามือปืนเมืองเพชรไปเนี่ยเพื่อสังหารกับสจคนนี้แต่ไม่สำเร็จเลยพ่อพอจะรู้ไหม
ฮะ สจคนนี้เป็นคนมีมีบุญวาสนามากแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลสูงแล้วก็แกค่อนข้างระวังตัวมากแล้วสายตาแกไวแกรู้แกคล่องแกรู้หลบหลีกได้ได้เยี่ยมมากอะสจคนนี้
อื ม
แกเก่งมากจนกระทั่งมาชุดสจลักษณ์เนี่ยเป็นคนรับงานสุดท้ายผลที่สุดแล้วสจลักษณ์ก็ขึ้นไปแต่เผอิญขึ้นไปในในช่วงนั้นเองตั้งใจจะไปวางระเบิดรถเบนซ์คันนี้ซึ่งรถเบนซ์คันนี้สจคนที่จันทบุรีนี่นะลูกสาวเขาก็เขาก็ได้กับสสเพชรบุรีผูกพันเชื่อมโยง
คือเชื่อมโยงเกี่ยวดองกันหมด
ผูกพันกันผูกพันกันผลสุดแล้วสจลักษณ์ก็พยายามขึ้นไปหาช่องทางจะยิงแต่ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ก็เลยมีทางเดียวคือต้องวาง
ครับ
ก็กล่าวว่าท่านสสจคนดังที่อยู่จันทบุรีนี่ต้องมาขับภรรยากลับมาขับแทน
แต่ทุกทีอ่ะท่านเขาจะจะขับเอง
ต้องขับรถคันนี้เป็นรถของท่านไงเมื่อภรรยาขับไปได้สักระยะหนึ่ง
ใช่ไหม
มันก็ทำงานภรรยาสจคนดังเมืองจันทร์เนี่ยก็เลยเสียชีวิตเขาเสียชีวิตปั๊บเขาก็สืบสาวราวเรื่องเรื่องนี้เจ้าของคดีก็คือเรวัต
ลงมาทำคดีนี้เองเลย
ทำคดีเองเลยเรื่องนี้นะฮะท่านเรวัตก็สืบสาวราวเรื่องจนท่านสืบไปสืบมาใช้เวลาระยะหนึ่งอ่ะสืบจนรู้แน่ชัดแล้วก็ได้จับตัวสจลักษณ์รู้สึกจับมานั่งเครื่องบินมาเลยนะน่าจะอยู่จังหวัดเลยด้วยซ้ำตอนนั้นนะฮะเอานั่งบรรทุกเครื่องบินเข้ามากรุงเทพเลยเรื่องนี้บอกตรงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะผมบอกว่าสจลักษณ์ไม่รู้นะอาจจะคิดผิดอ่ะเรื่องนี้นะครับแต่ก็ทำไปแล้วทำไงได้นะครับก็มีการตายเกิดขึ้นแล้ว
ครับ อื ม ครับ ครับ แล้วโดนจับกุมนี่คือไม่มีผู้ร่วมขบวนการด้วยครับพ่อ
ก็มีจ่าคนดังร่วมด้วยผู้คดีกับจ่าคนดังก็ได้รับกรรมมาพอสมควรกันแล้วล่ะ
ครับ
ผมเห็นมันครั้งล่าสุดก็คือมันอยู่ที่วัดดุสิตเอามาเผาวัดดุสิตผมก็ได้ไปงานด้วยหมดบุญกันไปหมดกรรมหมดเวรกันไปชดใช้กันไปและไม่ใช่เท่านี้นะสจลักษณ์มาวันนั้นมันยังมาเจอผู้กองเปียกผู้กองเปียกคนนี้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของคิวอยู่หน้าพาต้าคิวรถตู้
ครับ แล้วผู้กองนี่คือเขาเป็นทหารหรือตำรวจ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
แต่โดนไล่ออกผู้กองเปียกนี่ก็มาถามถึงเรื่องเนี่ยถามถึงเรื่องรักเนี่ยว่าเอ้ยรักมันเป็นยังไงมั่งอะไรต่ออะไรผมเลยอ้าวผู้กองเปียกแล้วผู้กองทำไมผู้กองโดนปลดจากตำรวจนะเขาเลยบอกเออออสเตอร์เดี๋ยวนั่งเล่าให้ฟังกันเลยเปิดเหล้านั่งคุยกันเปิดเหล้ากินเปิดแบ็กกินกันก็มีเรื่องคุยกันอีกบอกนี่ออสก็ไปเชื่อไอ้เสือหยดไอ้เสือหยดเพชรบุรี
อ่ะ ครับ อืมเอาละมาอีกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งตัวละครแล้วอันนี้คือเสือหยดซึ่งเป็นตำนานอีกหนึ่งคน
เออ ไอ้เสือ เสือหยดเนี่ยมันเดินคู่กับต้อยตาลกงนะต้อยนี่คือสะอิ่งพ่วงรอดมือปืนร้อยศพ
มือปืนร้อยศพ
เรื่องของเรื่องผู้กองเปียกเนี่ยแกเป็นตำรวจอยู่ดีๆ
ครับ
เล่าไอ้เสือหยดก่อนไอ้เสือหยดเป็นคนบางจากเพชรบุรีตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยในเมื่อจะเดินทางจากบางจากมาเรียนหนังสือเนี่ยมันก็ลำบากก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ที่วัดแก่นเหล็กซึ่งยุคนั้นเขาเรียกว่าเรียนม เจ็ด
ถ้าเทียบเท่าตอนปัจจุบันก็คือก็ต้องงงเหมือนพี่นะพวกเด็กสมัยใหม่ต้องงงอยู่แล้วว่าแต่สมัยนี้มีม หก แล้วก็ขึ้นมหาลัยเลยใช่ไหมแต่สมัยก่อนต้องเรียนมากกว่าม
ใช่
หก
ต้องเรียนมากกว่ามหก
กว่าจะเข้ามหาลัยนี่ต้องจบมอะไรพ่อ
ต้องเรียนมเจ็ดมแปด
โอ้โห
และถึงจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือธรรมศาสตร์หรือจุฬาต้องจบมแปดก่อน
ต้องจบม แปด นะครับน้องๆนะ
ครับ อ่าเขาก็เรียนมเจ็ดเป็นเด็กเรียนดีนะ
เสือหยดจบม เจ็ด เลย
จบมเจ็ดรู้สึกจะจบมแปดด้วย
อืม
เพราะเป็นเด็กเรียนดีมันก็เป็นเด็กอยู่กับผมนี่แหละก็เดินตามหลังผมนี่แหละผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกขนาดนี้มันเคยไปยิงล้างแค้นให้กับต้อยตาลกงนี่นะยิงตำรวจเจ็ดศพนี่นะขนาดตำรวจนั่งท้ายกระบะรถมาเนี่ยตำรวจพลร่มคุ้มครองคนที่ฆ่าพ่อแม่ของต้อยตาลกงต้อยตาลกงหรือสะอิ่งพ่วงรอด
ครับ อืม ครับมือปืนร้อยศพเนี่ยนะ
ซึ่งออกจากเรือนจำต้องเอาตำรวจพลล่มพลล่มเนี่ยจากหัวหินจากชะอำเนี่ยเป็นมือฉกาจนะพลล่มพวกนี้ก็เลยนั่งท้ายกระบะมาเพื่อปกป้องส่วนคนที่เคยฆ่าพ่อแม่ของต้อยตาลกงนั่งอยู่ในรถแล้วคนที่ยิงนะเจ็ดศพอีกคนนึงหนีประสาทเสียไปเลยนั่งข้างหลังมาเจ็ดคนนี่นะปืนก็อยู่กับมือนะแต่เชื่อไหมว่าต้อยตาลกงขับปืนปาดแล้วให้เสือหยดยิงเนี่ยยิงกาดอย่างนี้นะหยิบปืนที่ถืออยู่ในมือยังยิงตอบโต้ไม่ทันเลยเข้าใจความไวเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็คือมีอาวุธพร้อม
มีอาวุธพร้อมที่จะยิงต่อสู้แต่ด้วยความเร็วของเสือหยดเนี่ยยิงเนี่ยกาดเจ็ดศพเนี่ยไม่ทันเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังนี่ตายหมดอีกคนวิ่งหนีเข้าป่าไปเลยประสาทเสียเป็นบ้าไปเลยประสาทยิงไปประทัดอ่ะปุ๊บสองคนเขาซัดกันทั้งทั้งในหยดกับในต้อยตาลกงยิงเจ็ดศพนี่ดังเลยนะดังมาก
อืม อ่า คือแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกี่นายครับพ่อ
เจ้าหน้าที่ประมาณสักสี่หรือห้านายนะ
อ่าที่เหลือนั่นก็คือคนที่ยิง
อ่า
พ่อแม่ของ
พ่อและ ต้อยตาลกง
นายต้อยครับ
อ่านั่นก็ตายหมดนั่นกระบะท้ายก็ตายหมดแล้วแต่วิ่งหนีไปได้ได้คนหนึ่งเขาว่าตอนนี้ก็ยังสติเสียไปเลย
อือหือ อืม
คือเพี้ยนไปเลยพูดง่ายๆเพี้ยนในหยดก็คือคนคนนี้ที่เป็นคนผลงานฉกาจฉกรรจ์นี่ยิงแบบโอ้โหก็ผลที่สุดแล้วก็เสือหยดเขาจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแต่เราย้อนกลับมาเรื่องที่ว่าผู้กองเปียกก่อน
ครับ มันเกี่ยวโยงกับผู้กองเปียกด้วย
ผู้กองเปียกผู้กองเปียกก็เป็นตำรวจร้อยเอกอยู่ที่เขาย้อยเจอเสือหยดเข้าเสือหยดก็พี่เปียกเนี่ยมันมีคนจีนน่ะหนีมาจากประเทศจีนมันมีหมายมันยักยอกเงินมามันร้อยห้าสิบล้านตอนนี้มันอยู่เมืองไทยเสือหยดบอกพี่เปียกเอางี้ไหมเราล็อกตัวมันมาคนจีนเนี่ยแล้วเรียกมันสักห้าสิบล้านนะเพราะเงินมันหอบมาด้วยมันหนีมาจากประเทศจีนเขามีหมายจับมันอยู่มันเป็นบุคคลที่มีหมายจับอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวผู้กองเปียกก็คิดไปคิดมาจริงเหรอว่าหยดจริงพี่จริงล็อกมันเลยพี่เชื่อผมเอาก็เอาไว้ตั้งห้าสิบล้านชั่วโมงนี้เป็นตำรวจมันก็เหนื่อยพอจะได้เงินเดือนก็ไม่พอกินด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
ไปล็อกอะก็เลยไปล็อกไอ้คนจีนคนนี้มาพอล็อกมาเสร็จปั๊บก็เอาไว้ใน safe house เรียบร้อยปั๊บใช่ไหมเอาไว้
ครับ
safe house ปั๊บไอ้คนจีนก็บอกว่าเงินเอาไว้อีกที่หนึ่งผมต้องไปเอาแต่ตอนนี้ผมให้ไปส่วนหนึ่งก่อนห้าสิบล้านเดี๋ยวผมมาให้ผมตอนนี้เอาไปตรงนี้ก่อนเท่านี้เอาไปสิบล้านหรือไงไม่แน่ใจนะตัวเงินไม่ชัดเจนผลสุดแล้วก็เผลอใจปล่อยให้คนจีนนี่ไปถือว่ายังไงมึงก็แจ้งไม่ได้ถ้ามึงแจ้งตำรวจมึงก็ต้องโดนจับล็อกเพื่อไปส่งประเทศมึง
ครับ อ่า ครับผมเพราะมันมีหมายอยู่แล้ว
ยังไงมึง มีหมายอยู่แล้วแต่ไอ้นี่แม่งหัวหมอย้อนสอนแจ้งตำรวจแม่งเข้าไปแจ้งกองปราบเขาก็วางแผนเลยล่อเลยล่อปั๊บพอเข้าที่ปั๊บนัดมาเอาเงินปั๊บพอนัดเงินตำรวจก็ล็อกเลย
ครับ โอ้โห
นี่แหละผู้กองเปียก
อ้าวพ่อแล้วในขณะเดียวกันเขาเขามีหมายอ่ะแล้วทำไมเขาเขาถึงตัดสินใจไปหาแจ้งเจ้าที่ตำรวจ
มันยอม มันยอมแล้วไง
คือยอมเลย
ยอมแล้วมันยอมแล้วเป็นไงก็ยอมแหละแต่ขอให้ล่อพวกนี้ก่อนให้ได้ผลที่สุดแล้วผู้กองเปียกเลยต้องออกจากตำรวจ
อืม โอ้โหนี่ก็คือที่มาที่ไป
ใช่ที่มาที่ไป
มันเกี่ยวโยงยังไงกับเสือหยดก็คือเสือหยดนี่แหละเป็นคนที่เอางานมาให้ผู้กองเปียก
ใช่ ใช่ แล้วทำให้ผู้กองเปียกจบชีวิตเหมือนงานออกจากตำรวจออกเลยจบเลยชีวิต
ออกจากราชการเลยโอ้โห โดนดำเนินคดีไหมฮะ
ก็โดนเนี่ยฮะโดนคดีโดนด้วยโดนด้วยโดนดำเนินคดีแต่เขาสู้คดีกันยังไงนะว่ากันไปจบยังไงเราไม่รู้นะแต่เรื่องนี้เขาสู้คดีกันไปตรงกระทั่งผู้กองเปียกตอนหลังมาเป็นมามาเฟียระดับต้นๆอยู่แถวหน้าพาต้าผู้มีอิทธิพลนะ
ผู้กองเปียก ครับ ครับ ครับ
ระดับสอง สาม สี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เลยของประเทศไทย้เนี่ย
โอ ยอยู่อันดับหนึ่งคือต้นๆเลย
แต่ก่อนเนี่ยพวกเขามาแถวหน้าห้างห้างพาต้าเนี่ยอ่าเขาจะทั้งหมดผู้กองเปียก
พาต้า ครับผม แล้วมีวินรถตู้เยอะๆคือของเขาหมดเลย
ของเขาเนี่ย คุมหมดเลยทุกอย่างจบที่เขาหมดถือว่าก็หมดอนาคตไป
ซึ่งตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่ไหมพ่อ
ตายเหมือนกัน
ก็เสียชีวิตอีกแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ตายด้วยถูกยิงแล้วนะแกเป็นมะเร็งตายไปตายที่บ้านแกท่ายาง
ครับ ครับส่วนเสือหยดล่ะพ่อ
เสือหยดยังมีชีวิตอยู่
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
แต่ยังมี ชีวิตอยู่น่าจะอยู่แถวหนองยะป้องนะเพชรบุรี ไอ้นี่การศึกษามันสูงมันคบคนเนี่ยมันคบคนพวกอิตาลีมาเฟียอิตาลีต่างชาติมันไม่ได้คบแบบมาเฟียระดับในประเทศนะเพราะมันคนมีความรู้ไงไม่แน่ใจนะว่ามันจบปริญญาตรีหรือเปล่าด้วยซ้ำเสือเสือหยดเนี่ยเพราะตอนนั้นมันมันจบมแปดแล้วอะแล้วไปเรียนต่อหรือยังไงไม่รู้
ครับ ครับ ความรู้สูงด้วยเป็นระดับมือปืนพระการด้วยโอ้โห
ความรู้สูงด้วย อาการความรู้ดีเพื่อนมันมาเนี่ยคนโอ้โหแม่งมาเฟียอิตาลีมาเราโอ้โหเราเห็นมันเดินมาเฟียอิตาลีเนี่ยเราโอ้โหมึงไม่มึงนี่มึงมึงระดับข้ามชาติเลยนะเนี่ยมึงไม่ธรรมดา
จะบอกว่าความน่ากลัวของมือปืนสมัยก่อนนี่มองภายนอกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยคือมือปืน
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ถูกไหมพ่อ อย่างพ่อเนี่ยมองอ่ะเนี้ยก็มองไม่รู้นะ
อ่า
ยังไงก็ต้องมองว่าพ่อแบบว่าเป็นคนที่มีความรู้ปกติโดยที่ไม่มีความเป็นนักเลงหรือความเป็น
ครับ อืม
มือปืนอะไร
ยิ่งเสือหยดแล้วยิ่งเห็นมาแล้วเนี่ยแม่งเหมือนไม่ใช่เลยอ่ะ
อย่าบอกนะตัวเล็กกว่าพ่ออีก
ตัวเล็กกว่าพ่ออีก
เล็กกว่าพ่ออีกเหรอ
ผอมเดินงองแงงงองแงงเลยตัวเล็กจามแบบไม่ได้มีนักเลงไม่ได้หน้าไม่ได้เหี้ยมโหดอะไรเลย
ครับ นะครับใครอยากเห็นตัวจริงของเสือหยดนะมือปืนพระการคนนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมจะได้รบกวนคุณพ่อพาไปหาเนาะ
อืม ไปเลยไปนั่งคุยดูพื้นที่กันดูชีวิตของมันว่าชีวิตมือปืนระดับพระการเนี่ยเขาอยู่แบบไหนแล้วตอนนี้เขาล้างมือแล้วนะ
<laughs> ครับ พูดมาถึงตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะว่าทำไม เอ่อเมืองเพชรขึ้นชื่อแต่ไม่ใช่ขนมหม้อแกงอย่างเดียวนะมือปืนเนี่ยเยอะมาก
เยอะและไม่ใช่เท่านั้นนะยังมีอีกพ่ออยู่ร้านบางทีมาเฮ้ยมึงมึงขับรถกันขึ้นมาเนี่ยมึงจะมันมาหาพ่อที่ร้านกันมันบอกว่าจะขึ้นขอนแก่นพ่อเอ๊ะมึงจะขึ้นทำไมกันอ้าวตังไปให้ไปหมื่นหนึ่งมันก็จะขับรถออกพ่อเลยถามเอ้ยถามมึงจะขึ้นขอนแก่นมึงจะไปทำอะไรกันวะขอนแก่นผลที่สุดชุดสุดท้ายก็คือชุดชุดยาวชื่อยาวนะชื่อยาวตัวสูงยาวยาวก็จะขึ้นขอนแก่น
ครับ อันนี้ก็คนเพชรเหมือนกัน
คนเพชร
อืม
ถามว่าจะไปไหนบอกรับงานมาอ้าวเรื่องอะไรอ่าขอนแก่นแล้วกันคอยฟังข่าวขึ้นไปขอนแก่นเพื่อจะไปยิงเต็งโก้
อืมเหยื่อที่เขาจะขึ้นไปนี่ก็คือเต็งโก้
เต็งโก้นี่เป็นคนที่ฉกาจมากเป็นมาเฟียขอนแก่นเบอร์หนึ่งของของขอนแก่นเลยพูดง่ายๆเต็งโก้เนี่ย
ขอประวัติเต็งโก้ก่อนได้ไหมพ่อ
เต็งโก้นี่นะเรื่องของเรื่องเขากล่าวหาว่าเต็งโก้เป็นคนวางฆ่าเฮียแค้วหรือเฮียเหลาส่วนมารีเนี่ยเฮียแค้วที่วาง สนามมวยเขาบอกเป็นฝีมือของเต็งโก้แต่จริงแท้จริงไงเราไม่ทราบนะครับนะ
ครับผมแต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยคือเต็งโก้คนนี้แหละเป็นคนที่ลอบวาง
ครับ แต่ว่าความเท็จจริงเนี่ยผมไม่ทราบนะก็เป็นบาดแผลที่เฮียเหลาแกก็ไม่ค่อยชอบเต็งโก้เท่าไหร่แต่ที่ผมทราบมาก็น่าจะเป็นเฮียเหลานี่แหละที่เป็นคนจัดการอะไรต่ออะไรเนี่ยนะส่วนใหญ่เฮียเหลาจะใช้คนเพชรเฮียเหลาเป็นคนรักเด็กเพชรเพราะเด็กเพชรเนี่ยมันจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักนายคนเพชรเนี่ยมันพูดได้ง่ายว่าเอาเถอะลองมีบุญคุณนะถวายชีวิตเลย
อืม
นายนี่ถวายชีวิตเฮียเหลาเนี่ยโดนวางมันยังเอาตัวคนเพชรนะมันเอาตัวค่อมเฮียเหลาเพื่อให้โดนแทน
อ๋อแล้ววันนั้นคือเหตุการณ์เฮียเหลารอดมาโดยที่มีลูกน้อง
ลูกน้องค่อมตัวบังตัวไว้บังตัวไม่ให้โดน คนที่ไปค่อมเนี่ยก็ตายไปหลายคน
อืม
ค่อมร่างเฮียเหลานะเฮียเหลาจึงอ่าเฮียเหลาจึงรอดแต่ก็ไม่รู้บาดแผลลึกๆที่ระหว่างเฮียเหลากับเต็งโก้เนี่ยเขาแค้นกันเรื่องอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเต็งโก้นะว่าเหลาละแต่รู้ตรงนี้ว่าเต็งโก้พยายามพยายามฆ่าเฮียเหลามาหลายครั้ง
จากเหตุการณ์วันนั้นใช่ไหมพ่อ อ่ะทีนี้ตัดมาเรื่องกับนายยาวกับลูกน้องขนคนเพชรไปสังหารเอ่อลอบสังหาร
อ่า นายยาวก็ นายยาวก็จะขึ้นไปขอนแก่นผลสุดแล้วนายยาวขึ้นไปซึ่งเต็งโก้ก็นั่งอยู่แต่เป็นคนอื่นเขาไม่กล้าเข้าไปยิงหรอก เพ <coughs> ราะว่านั่งกันหลายคนเต็งโก้นั่งอยู่แต่ฟาร์มบ้าบิ่นคนเพชรเนี่ยเข้าใจไหมแม่งผ่ามือปืนเต็งโก้เข้าไปเลยมันก็รู้มันต้องโดนยิงแน่เข้าไปถึงก็ซัดเป้งเต็งโก้ตายตายคนนั้นก็ยิงสาดยิงมันตรงทั้งโดนขา โดนขาก็ล้มล้มก็กระเดียดกระเดียดขาหลบมาซัดเต็งโก้ตายไปแล้ว
อืม เรียบล้มไปแล้ว
อ่ายาวเนี่ย
นิ่งไปแล้ว
ยาวเนี่ยเป็นลูกน้องตะตุ่นตะตุ่นเพชรบุรี
อืม
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องกับเล็กน้องนายที่โดนถล่มเดี๋ยวจะเข้าแต่ว่ายาวเนี่ยมันสายของตะตุ่นเพชรบุรี
ครับเอานะน้องๆนะใครที่ดูอยู่ฟังกันดีๆนะฮะเดี๋ยวจะเชื่อมโยงไปกับมือปืนพระกาฬอีกต้องบอกว่าเล็กนกในนี่สมัยก่อนนี่ต้องรู้จักดีเลย
อืม เนี่ยมันจะผูกพันกันหมดอ่ะมันจะพัวพันผูกพันกันหมดเล่าแล้วเนี่ยมันไปเดี๋ยวถึงคนนั้นถึงคนนี้ถึงคนนั้นถึงหมด
นะฮะ ครับผม คือเอาตรงผมก็เพิ่งรู้นะพ่อคือพอพ่อเล่ามาเนี่ยอ๋อสรุปแล้วที่ผมเคยไปดูประวัติหรือเคยได้ยินประวัติจากจากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
คือมันเชื่อมโยงกันหมดเลยคือมือปืนพวกนี้คือเจอหน้ากันหมดเลยด้วยซ้ำไป
เชื่อมโยงหมดเลย ใช่
ส่วนโดยส่วนมากคือจะครัวม้าน้ำนี่เป็นจุดส่วนรวม พ่อจะรู้รายละเอียดหมดทุกอย่าง
เป็นที่พักใจของทุกคนเนี่ยพูดง่ายๆใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าระดับคนที่รับงานมาเนี่ยก็จะมาพักตรงพ่อ
เออพักตรงนี้แต่ว่า
พ่อก็เคยเป็นเป็นศูนย์รวมที่เก็บเรื่องราวทุกทุกอย่างไว้จนถึงจนถึงวันนี้
รู้หมด ขนาดพ่อมาอยู่กรุงเทพแล้วนะคนเพชรบุรีถูกยิงตายตรงไหนมุมไหนเพชรบุรีนะพ่อยังรู้เลยว่าคนนั้นโดนยิงตายเพราะใครยิงเพราะชุดไหนยิงชุดไหนยิงตอนที่พ่อมาอยู่เปิดร้านม้าน้ำมันนะ
ครับและถึงขนาดว่าพวกคอลัมน์ต่างๆที่เป็นสื่อต่างๆนะ
อืม ครับ
ติดต่อพ่อมานะถ้าบอกว่ารู้สึกว่าน้องมิ้นท์เป็นคนบอกมาเองลูกลูกชายของพ่อนะ
ครับ
บอกว่าคือติดต่อมาเยอะมาก
มาติดต่อมาเยอะ
แต่ความที่เขาอยากจะได้ข้อมูลแต่ไม่มาหาไม่มาให้เห็นน่ะพ่อก็เลยไม่ไม่ขอเปิดเผยซึ่ง
ไม่เปิดเผย
มันเป็นเรามุมมองในมุมมองเออขอเอาไปทำในเรื่องไม่ดีก็ได้หรืออาจจะ
ใช่ใช่ใช่
มองในไปทำในเรื่องบวกก็ไม่รู้แต่ถ้าอย่างนี้โอเคโอ้โหผมโชคดีมากเลยเนี่ย
บางทีเขารู้เนี่ยเขารู้ตามบันทึกประจำวันของโรงพักแต่อย่างพ่อเนี่ยมันรู้ลึก
มันรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
รู้ลึกเลยว่าทำไมมันต้องนั่นต้องนี่ต้องนั่นเข้าใจไหมบางแล้วบางทีเขาไปยิงไอ้นั่นตายแล้วคุณบางทีคุณไม่รู้เลยว่าบางทีคนตายเนี่ยมันไปทำอะไรกับเขามาก่อนเท่าไหร่
ครับ ครับผม อ่านี่นะ
เออเรารู้ขนาดว่ามึงไปทำเขาไปจนหนักดักหนาแล้วว่าเขาจึงมายิงมึงแต่เวลาหนังสือลงอ้าวนี่ไอ้นี่ไปล้อมยิงนั่นตายครับเห็นเนี่ยแต่คุณไม่เคยรู้หัวใจลึกๆของเขาเลยว่าความกดดันของเขาความทุกข์ทรมานใจความโดนรังแกโดนเหยียบหยามเหยียบย่ำเนี่ยเขามันเจ็บปวดขนาดไหนจึงเป็นแรงบันดาลใจเขาจะไปฆ่าคนนั้นตายอ่ะแต่ส่วนใหญ่หนังสือพิมพ์จะลงก็ลงเฉพาะปลายทางแล้ว
ครับ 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 อ่าปลายทางเลยปลายเหตุเลย
ปลายเหตุเลยใช่ไหม
นะต้นสายนี่ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
ครับผม
แล้วเขาไปวิเคราะห์กันเองแล้วกันว่าที่พ่อเล่าเนี่ยไปหาข้อมูลดูว่าจริงหรือเท็จประการใด
ครับ เนี่ยเราเหมือนดูซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วกันครับเป็นเป็นเป็นตอนตอนของเอ่อระดับตำนานมือปืนแต่ละคนนะที่พ่อได้ได้พบเจอตัวจริงๆเนี่ยนะและได้สัมผัสมา
ครับ รู้ รู้จักหมดรู้จักหมดรู้จัก
แล้วก็หลายคนเลยนะที่เดินตามพ่อด้วย
แต่ว่าพ่อโชคดีที่พ่อหนีมันเป็นนักธุรกิจไงเนี่ยที่ว่าเนี่ยเนี่ยพูดแล้วพูดอีก
อืม เนี่ยนะถึงบอกว่าลงหลังเสือมาทันไง
เออถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นขบวนการเดียวกับเขาใช่
ครับต้องบอกว่าเป็นตำนานนักเลงดีกว่าอย่าเป็นตำนานนักมือปืนเพราะว่าจะเหลือแต่ชื่อ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่มันยิ่งเล่าพ่อเล่าพ่อของมันเหมือนกันเราไม่อยากให้มันตายไปกับตัวเองอายุเราเหลือน้อยเราก็อยากจะเล่าเพราะเรารู้อะไรมาเราก็อยากจะเล่า
ครับผม โห ครับพ่อ
และอีกเรื่องนึงนะทุกคนยังไม่รู้ทุกวันเนี่ยคนนี้ก็ยังจับไม่ได้แต่พ่อรู้อ่าเรื่องนี้เรื่องอ่ะ
ครับ ครับ เรื่องอะไรครับพ่อ
เม้งบางนารู้จักไหม
ที่ผมหาข้อมูลมาเป็นเป็นอีกหนึ่งคดีที่คดีใหญ่เหมือนกันคือเม้งบรรณานี่ก็คือเป็นเจ้าพ่อเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
เม้งบางนาเป็นเจ้าพ่อเหล้าบุหรี่รายใหญ่ของประเทศไทยเมืองไทยเมืองไทย
เมืองไทย เมืองไทยเลยใช่ไหมพ่อไม่ใช่กรุงเทพเลยเมืองไทยเลยนะ
เมืองไทยเลยเม้งบางนาเนี่ยเม้งบางนาเนี่ยนะเรื่องของเรื่องเขารวยอ่ะแต่เขาเป็นคนรอบคอบสุขุมยิงปืนแม่นมีปัญหากับเจ้าพ่อคนหนึ่งแล้วกันประตูน้ำแต่เจ้าพ่อคนนี้สนิทกับนายโดมทับทิมทองหรือนาย
โอ้โห อืม
ที่พูดคราวที่แล้วจำได้ไหมต้นต้นคลิป
ครับที่ สมัยต้นต้นคลิปอ่า
อ่าเขาสนิทกันเขาได้โยนงานมาให้นายโดมทับทิมทองเป็นคนจัดการหรือในเป็นคนยิงเม้งบางนา
อื ม
ซึ่งยังไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนลงเลยนะแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าคนที่ยิงก็คือในโดมหรือในทับทิมทองคนยิงแล้วยิงไงรู้ไหม
เป็นคน ครับพ่อ
โอ้โหเชิงนักเลงเมืองเพชรเนี่ยมันยิงคือเม้งบางนาเนี่ยขับรถจากบ้านเนี่ย
ครับ
หนึ่งเป็นคนที่ระวังตัวแจอยู่แล้วขับรถออกจากบ้านมาเนี่ยเขาจะไม่มีปืนวางที่ตักคุณไงขับรถไปมือมือก็จับปืนในมือเนี่ยคือไม่สามารถใครจะมายิงเขาก็ยิงโต้ตอบได้เลยไหวไม่ทันไวแผนคนเมืองเพชรทำไงรู้ไหมในเมื่อมืออีกมือนึงจับพวงมาลัยอยู่กูก็โทรศัพท์เข้าไปซะให้มืออีกมือมึงจะได้ไม่ไม่ว่างเลย
อืม
มือที่จับปืนจะได้ปล่อยคุณเป็นเบ้งเนี่ยนะขับขับรถอยู่ปั๊บติดไฟแดงพอกลิ้งปั๊บจอดอยู่ติดไฟแดงพอกลิ้งก็หยิบโทรศัพท์ปุ๊บรับฮัลโหลแสดงว่ามือสองข้างไม่ว่างใช่ไหมกลายไปหยิบโทรศัพท์มารับฮัลโหลมือนี้จับพวงมาลัย
อืม ครับ
รถมาข้างๆกับปื๊ดจอดข้างๆรถเครื่องก็ยิงเป้งเป้งเป้งจบชีวิต
เรียบร้อยเลย
จะชักปืนไปยิงสวนก็ยิงไม่ได้แล้วเพราะมือคุณมาจับโทรศัพท์ซะแล้วนี่เป็นเทคนิคของเขาไหมสมองมือปืนเมืองเพชรไหม
โอ้โห เทคนิคของแต่ละคนซึ่งในโดมเนี่ยคือมีแบบนี้เลย
เทคนิคหนึ่ง โอ้โหในในโดมมีแบบนี้เลย
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคือไม่สนใจแล้วให้มายิงก็คือประกบแล้วก็ยิงแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีปืนก็อาจจะโดนยิงสวนวางแผนมาแนบเนียนมาก
แต่ เนียนเนียนมากเลยยิงยิงเนี่ยในโดมงานนี้ก็ได้ตังค์ไปเยอะคิดว่าเจ้าพ่อประตูน้ำให้ไปเยอะงานนี้เพราะว่าเขาขัดใจกันหนักได้เป็นเรื่อง
โอ้โห ครับ ระหว่างมาเฟียกับมาเฟีย
มาเฟียมาเฟียบุญคุณซึ่งทุกคนผมมั่นใจทุกคนยังไม่รู้เลย
ครับ ออกข่าวหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่ง
ทั่วประเทศ
ออกข่าวหน้าหนึ่ง
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครคือคนยิงแต่รายการคุณนี่นะผมว่าเปิดเปิดตัวมันเนี่ยผมกล้าเปิดเลยว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะแต่ผมเปิดตัวเลยว่าในโดมทับทิมทองเป็นคนยิงผมกล้าพูดเลย
ซึ่งผมเป็นรายการแรกนะพ่อนะ
รายการแรกเลยแต่คดีนี้มาหลายสิบปีแล้วนะแต่ผมบอกให้คุณรู้เป็นรายการผมกล้าพูดเลยเต็มปากเลยว่าคนที่ยิงคือในหรือโดมทับทิมทองเป็นคนยิง
ขอบคุณครับพ่อ พ่อได้ข้อมูลอย่างไหนผมอยากรู้นิดนึงได้ไหม
ก็ผมกับในโดมก็ใกล้ชิดกันนะ
ก็ถึงบอกว่าไม่ได้รู้มาจากปากของใครนะแต่รู้มาจากปากคนที่สังหารนั่นเอง
แต่ เออ
ถูกไหมครับพ่อ
ถูกต้องคนที่สังหาร
อือหื อ
เรื่องของเรื่องในในโดมเนี่ยหลังจากมันถูกจับไปเข้าไปเรือนจำที่บางขวางอ่ะ
ครับ
ผมไปเยี่ยมเล็กน้องในแต่มันกับผมไม่ถูกกันหรอกก็เคยยิงกันอยู่ข้างนอกยิงกันไปยิงกันมาใช่ไหมแต่ความมีน้ำใจไหนๆไปเยี่ยมเล็กน้องในแล้วก็เอาเยี่ยมมันด้วยเลยดีกว่า
ครับ อื
ก็ถือว่ามึง
มซึ่งสมัยก่อนก็สามารถเยี่ยมได้อ่าครับผม
อ่าเยี่ยมได้เลยไงใช่ไหมแบบคนผมเยี่ยมเล็กน้องในก็เลยเยี่ยมมันด้วยพอเยี่ยมมันปุ๊บก็เลยฝากเงินให้มันไปช่วยมันมันก็เลยกลายแบบเคยเป็นศัตรูกันแต่พอออกมาก็เลยกลายเป็นมิตรกัน
ครับ ซึ้งใจแล้วก็ได้ใจพ่อด้วยใช่ไหมฮะก็หลายๆคนนะอย่างจบนินห้อยพ่อก็ได้พูดคุยนะหลังที่เป็นคดีดังๆไขข้าสยามนนะ
ซึ้งใจอ่าใช่ ครับ ครับใช่
พ่อก็รู้จากปากของคนพวกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็เนี่ยพอเม้งบางนาเล่าสั้นๆเขาก็สิ้นชีวิตไปแต่ผมก็ได้เปิดเผยว่าจบชีวิตเพราะใครเหมือนที่เอ่ยไปแล้ว
ครับ ครับพ่อ
นะครับ
ทุกคนได้ฟังเรื่องท่านสจรักไปแล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนได้ฟังความเป็นมาของสจ.อ๊อดบ้างนั่นก็คือตัวพ่อนั่นเองฮะคือเป็นยังไงจากนักธุรกิจครัวม้าน้ำเข้าสู่การเป็นสจ.อ๊อดแล้วมันมีอุปสรรคบ้างไหมในการที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเข้าวงการพวกนี้เลย
ครับผมครับ และอำนาจชั่วโมงนั้นกว้างกว่าตอนสจตอนนี้นะคือตอนนั้นนะสจมันจะดูแลเขตอำเภอเมืองเนี่ยของพ่อดูแลตรงนี้ติดทะเลเลยนะหาดเจ้าเลยนะยาวไปตรงนู้นติดหนองยะป้องเลยนะตรง
อ่าไม่ใช่เขตแค่ตัวเมืองเดียว
อ่าตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาแบ่งเขตเหลือนิดเดียวเอง
ครับ
เหลือไม่ไม่กี่ตำบลเนี่ยอำเภอเมืองสจคนหนึ่งก็ดูแลแค่ตำบลนี้สี่ตำบล แต่ในยุคพ่อถ้าเขตอำเภอเมืองเนี่ยนู่นสุดทางหนองยะป้อง
ประมาณกี่ตำบลพ่อ
น่าจะยี่สิบนะพ่อก็ลืมลืมนะไม่ชัดเจนนะ
เพราะผมคนเพชรอะผมรู้พื้นที่ที่พ่อพูดมาเนี่ยมันกว้างมากเลยนะ
เขตอำเภอเมืองกว้างมากหลายตำบลทีเดียวล่ะพูดถึงการดูแลที่ต้องวิ่งดูแลชาวบ้านช่วยเหลืองานศพงานอะไรพ่อก็ต้องมีตอนนั้นก็มีเลขาคอยรู้เลยว่าหัวคะแนนจะต้องรู้เลยว่าตำบลนี้ใครตายหมู่นี้ใครตายหมู่นั้นใครเสียชีวิตปั๊บพวงหรีดไปถึงก่อนแล้วสจยุทธพงศ์สงวนทรัพย์อ๊อดหัวคะแนนเอาไปไปตั้งแล้วแต่ก่อนเป็นที่ลูกลำบาก
ครับ ครับ เนี่ยผมอยากจะรู้เนี่ยก่อนเป็นเนี่ยพ่อ
คนมันลองของเยอะมากลูกคนลองของกับพ่อเยอะมากว่าเอ้ไม่เคยเห็นหน้ามึงเลยเพชรบุรีอ่ะ
อืม นั่นแหละ
มึงมาจากไหนจู่ๆแล้ว
แล้วมันเป็นยุคบ้านป่าเมืองเถื่อนด้วยตอนนั้น
แล้วไปลงกับทีมไหนรู้ไหม
ครับพ่อ
ก็ทีมปิยะกินันทั้งทีมเลยก็ตอนนั้นหัวหน้าทีมก็มีเพื่อนรักกันเลยนะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันจเลบุญส่งนะนี่เป็นเป็นเพื่อนรักที่นิสัยดีมากแล้วก็เป็นที่เป็นเจ้าของขนมหม้อแกงเป็นลูกเขยขนมหม้อแกงแม่กิมไลท์
ครับ โอ้โหดังมากใครเมืองเพชรเนี่ยใครชาวเพชรเนี่ยไม่ต้องเป็นชาวเพชรหรอกใครที่ผ่านเมืองเพชรเนี่ยคือหม้อแกงนี่คือต้องขึ้นชื่อเลย
ของฝาก
แม่กิมไลเบอร์หนึ่งเลยนะหม้อแกงสมัยนั้นพ่อแล้วก็แตกหน่อเป็นของคนนู้นคนนี้คุณแม่นู้นใช่ไหมพ่อ
ถูกต้อง อ่า อ่าใช่ใช่แต่แม่กิมไลเขาเบอร์หนึ่งและคนนี้และคนนี้ก็คือเป็นมือของปิยะอิงนันเขาเป็นหัวหน้าทีม
ครับ ดั้งเดิมเลย ครับ
ก็คือเจเลบุญส่งแล้วก็มีในธรรมศูนย์ตรงมันทั้งหมดห้าคนอะในทีมเราเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญสุดคนนั้นในนั้นนะฮะตัวเต็งก็คือชัยยะอังกินัน
ครับ เป็นปัจจุบันเป็น
นายกอบจอยู่
นายกอบจอยู่นะครับนะนายกปายที่เขาเรียกครับ
อ่าได้ได้ ครับ ในทีมของเราทั้งหมดทั้งหมดห้าคนเนี่ย
ครับ
ส่งมาทั้งหมดห้าคนก็ปรากฏว่าได้มาสี่ตกไปหนึ่งแต่คนที่เข้ามาแทนก็คือนายอภิชาติสุภาแพ่งที่ตอนหลังก็ได้เป็นสสแล้วก็มีหม่อมหลวงนงนุชหม่อมหลวงนงนุชพนลายอีกคนหนึ่งทีมเราส่งห้าได้หนึ่งอะพูดง่ายๆในในเขตเมืองเราได้แทบหมดอ่ะนี่การหาเสียงเนี่ยพูดตรงๆว่าบางครั้งก็มีการมามาลองของกับพ่อบางทีเอาเข้าไปตามดงตามอะไรแถวหนองขนานหนองว่าเขาไปลึกๆเนี่ย
อ่า อ่าพ่อต้องลงพื้นที่ถูกไหม
อ่าก็ไปหาเสียงดึกดึกดื่นดื่นไปกำลังตั้งเวทีหาเสียงมันก็มีบางคนก็ถือเอ็มมายิงเราพูดทีก็ยิงเอ็มทีปั้งเราพูดทีมก็ยิงเอ็มใส่ปั้งอย่างเงี้ย
ครับ แบบนี้เลย
มีบางทีก็พูดว่าดูถูกเอ้ยสจขี้โม้อะไรเงี้ยพูดหาว่าสจขี้โม้เหมือนยิงเอ็มแบบให้เรารู้ว่าเอ้ยไม่ค่อยชอบมึงอ่ะเพราะมึงไม่ใช่เบอร์ในดวงใจที่กูต้องการจะเลือกก็มีตัวดีๆเยอะแถวหนองขนานหนองว่านะตอนนั้นนะเขาก็อ่ะแล้วก็ผ่านตรงนั้นพยายามต่อสู้ทำเฉยนะดูว่ามึงจะยังไงล่ะแต่เราก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปทะเลาะกับชาวบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เราก็ยอมมีบางวันมีงี้อีกบางทีหาเสียงเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้านห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแล้วยิงปืนหน้าบ้านขับรถผ่านยิงปั๊บปั๊บปั๊บปั๊งเดี๋ยววิ่งแล้วยิงปั๊บปั๊บปั๊บปั้งยิงหน้าบ้านเพื่อจะหลอกล่อให้เราออกมาแล้วอาจจะยิงเราก็ได้เพื่อไม่ต้องการให้เราได้ อ่า
อืมหรืออาจจะแบบขู่ให้กลัวไปเลยให้ถอนตัวไปเลยประมาณนั้นใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่ตอนนี้เราก็ไม่อย่างนั้นเราก็เอาคนเข้าไปนอนอยู่หน้าในรถแต่จอดหน้าบ้านว่าไอ้นั่นเข้ามายิงปั๊งปั๊งปั้งไอ้นี่ก็พอรถยิงปั๊งปั๊งปั้งไล่กวดยิงไปเลย
อืม ตามตูดไปเลย
ตามตูดไปเลยทีนี้มันไม่มาอีกเลย
<laughs> ไม่มาเลย
ไม่มาอีกเลยบางทีต้องเล่นให้มันเฉียบขาด
โอ้
บอกเฮ้ยขอนิดเดียวไปให้วัวเฮ้ยไม่ได้มึงตัดได้ไงมึงทะลึ่งมาจากไหนเนี่ยมึงเดี๋ยวก็โดนหรอกเท่านั้นอ่ะแกทิ้งตะกร้าเสร็จปั๊บแกใช้เนี่ยแกหันหลังงี้นะแล้วก็ใช้หนีบเงี้ยแล้วยิงปึ้งเข้าแสกหน้าคนนั้นเลย
โอ้โห
ไม่ต้องหันไปดูเลยฝีมือฉกาจไหมล่ะ
สิบเอ็ดด้วยนะ
สิบเอ็ดสิจ๊ะ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ